คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเลขเด่นสามตัวสี่ตัวนะครับในงวดวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เฮงต่องวดนะครับเป็นงวดที่สิบสองแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับตัวเลขของแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยนะครับกับสูตรเลขเด่นสามตัวสี่ตัวนะครับ สำหรับงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับแอดมินนะครับก็ให้เข้าทุกคลิปนะครับทุกคลิปแอดมินเน้นย้ำรูดหนึ่งเน้นหนึ่งทุกคลิปนะครับผมพี่น้องฟันหนึ่งทุกคลิปนะครับ ครับผมก่อนจะมารับชมตัวเลขนะครับก็ไปดูแนวทางนะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับก็มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผมนี่นะครับในงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับ ที่แอดมินให้ไปนะครับ อ่า งวดก่อนก็เข้าสิบเอ็ดงวดซ้อนแล้วนะครับ ที่แอดมินให้ไปงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับเลขชุดสามตัวสี่ตัวนะครับ กับสูตรตำราเดินดีนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรตำราเดินดีนะครับสูตรนี้นะครับแอดมินก็ได้มาตั้งแต่แอดมินนะครับอายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับเพิ่งได้มีโอกาสนะครับ อ่าเพิ่งได้มีโอกาสมาออกอากาศนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับได้รับชมรับฟังนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับสูตรตำราเดินดีนะครับสูตรนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับ อ่านี่นะครับสถิติเข้าสิบสองงวดซ้อนนะครับผม อ่าสิบสองงวดซ้อนนะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับเดือนมีนานะครับ จนถึงยี่สิบหกนะครับงวดที่แล้วนะครับผมแอดมินก็ให้เข้านะครับ อ่ะไปเข้าหนึ่งเก้านะครับ กับศูนย์สองนะครับก็เข้านะครับหนึ่งเก้ากับศูนย์สองนะครับหนึ่งเก้านะครับแอดมินก็ฟันหนึ่งนะครับงวดที่แล้วนะครับ อันนี้ไปเข้าเว็บทางอ่ารัฐบาลลาวนะครับก็มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าหนึ่งเก้านะครับทางรัฐบาลลาวนะครับเอาตัวนี้นะครับเป็นเลขล่างสำหรับเว็บไทยนะครับก็จะเอาเก้าสี่นะครับเป็นเลขล่างนะครับสำหรับเว็บไทยนะครับทางรัฐบาลลาวเนาะก็เอาหนึ่งเก้านะครับ สำหรับงวดนี้ก็มาดูนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับเลขที่ออกนะครับห้าห้าสี่ ศูนย์หนึ่งแปดนะครับนี่นะครับอันนี้งวดก่อนนะครับ อ่างวดนี้นะครับอ่าตรงนี้ดีเนาะ เราปากกานี้ดีกว่าเห็นชัดนะครับ ห้าห้าสี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับอันนี้งวดก่อนนะครับอันนี้งวดนี้นะครับ อ่าก็มาดูนะครับชุดเด่นนะครับที่ให้ไปนะครับหนึ่งสี่ เจ็ด หนึ่งสี่หกนะครับเด่นเจ็ดนะครับไม่มานะครับเจ็ดไม่มานะครับ เจ็ดหลบนะครับสำหรับหนึ่งนะครับอ่าสายวิ่งหนึ่งแอดมินเจาะให้นะครับหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งเก้านะครับหนึ่งแปดนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ เข้านะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งเข้าล่างนะครับ อันนี้นะครับได้ดีใจนะครับทั้งอ่า ทั้งสปปลาวเลยนะครับแล้วก็ทั้งฝั่งไทยนะครับเอาหนึ่งแปดเป็นเลขล่างเลยนะครับผมพิกัดนะครับอันนี้ไม่เสียเปรียบกันนะครับเข้าทั้งอ่ะฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ อ่าสำหรับเลขเด่นสี่นะครับ แอดมินก็เจาะ สี่สี่ สี่เก้า แปดสี่ เจ็ดสี่ หนึ่งสี่นะครับ มาออกสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับผมพี่น้องอ่า มามาเข้าตัวนี้สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับโอเคนะครับจะเอาไปวิ่งไปรูดนะครับ โอเคนะครับคุ้มนะครับ เข้านะครับหนึ่งแปดกับสี่หนึ่งนะครับก็ถือว่า ได้ตัวเด่นมาสามตัวเข้าสองตัวก็ไม่ผิดหวังนะครับผมพี่น้องสำหรับงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่ยี่สิบเก้าแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วสำหรับสูตรสามตัวสี่ตัวนะครับก็มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขก็ได้มาแล้วนะครับเฮงต่อนะครับงวดที่สิบสองงวดที่สิบสามมาลุ้นกันนะครับจะเป็นหมู่หรือจะเป็นจ่านะครับงวดนี้ก็ให้เข้านะครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับผม ครับผมตัวเลขนะครับแอดมินก็จะทำไปตามตารางนะครับคัดลงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสูตรตำราเดินดีนะครับมีห้านะครับมีหนึ่งนะครับมีศูนย์นะครับมีสามนะครับมีแปดนะครับมีเก้านะครับ เลขเด่นนะครับก็จะเป็นห้าศูนย์ห้านะครับศูนย์นะครับหนึ่งนะครับสำหรับชุดเด่นนะครับ อ่ะก็มาดูนะครับชุดสามตัวนะครับก็จะมีหนึ่งศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับเด่นนะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ชุดสี่ตัวก็จะมีหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะครับหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งนะครับตัวเด่นนะครับศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขเด่นหนึ่งนะครับอ่างวดนี้ยังฟันอยู่ที่หนึ่งนะครับ เด่นหนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์อันนี้สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการวิ่งนะครับอ่า ก็จะมีหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งหนึ่งนะครับห้าหนึ่งนะครับสามหนึ่งนะครับสองหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งนะครับแปดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับหกหนึ่งนะครับสี่หนึ่งนะครับอันนี้สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมสำหรับสายเจาะนะครับก็จะให้หนึ่งหนึ่งนะครับห้าหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ หนึ่งสี่นะครับ สำหรับชุด อ่า สาย วิ่งนะครับผม ก็วิ่งนะครับสายลูกก็เจาะให้แล้วนะครับ อ่าหนึ่งศูนย์อย่าลืมไว้เพื่อความชัวร์นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ก็จะมีเด่นห้านะครับอ่าอันนี้สำหรับสายวิ่งสายรูดเหมือนเดิมนะครับอ่า คนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับ ครับผมตัวเลขอ่า ก็มีศูนย์ห้านะครับห้าห้านะครับหนึ่งห้านะครับสามห้านะครับสองห้านะครับ ห้าเก้านะครับแปดห้านะครับเจ็ดห้านะครับหกห้านะครับสี่ห้านะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบวิ่งนะครับ อ่าสำหรับสายเจาะนะครับก็จะเจาะให้นะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบห้านะครับ อ่าศูนย์ห้านะครับหนึ่งห้านะครับ หกห้านะครับสี่ห้านะครับ สี่ห้าห้าห้านะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับเผื่อเอามาออกเลขล่างอีกแล้วนะครับอ่ะ ก็มาดูนะครับสำหรับอ่าเด่นศูนย์นะครับ เด่นศูนย์นะครับ ในสิบสองงวดก็มาสองงวดนะครับศูนย์ก็จะมีสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์สองนะครับศูนย์สี่นะครับศูนย์หกนะครับ ศูนย์แปดนะครับเก้าศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์นะครับห้าศูนย์นะครับสามศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์นะครับ สำหรับสายวิ่งนะครับสายเจาะนะครับก็จะมีนะครับอ่าจะเจาะให้นะครับ ก็จะมีนะครับสายเจาะศูนย์หนึ่งนะครับห้าศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ แปดศูนย์นะครับสามศูนย์นะครับ อ่าห้าคู่นะครับสำหรับสายเจาะนะครับผม อ่าก็มาดูนะครับสำหรับอ่าชุดระวังเบิ้ลนะครับก็จะมีเจ็ดเจ็ดนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับหกหกนะครับสามสามนะครับก็จะให้เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนะครับ สามสามลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับชุดระวังเบิ้ลนะครับ อ่าสำหรับเลขที่ออกไปงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นห้าห้านะครับอันนี้ฝั่งลาวเขาเอาห้าห้านะครับ ห้าห้าสี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับก็เข้าสี่ศูนย์กับหนึ่งแปดนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ อ่าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่ได้ สูตรของแอดมินคิมนโชคไปชมนะครับผมพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ เลขเด่นสามตัวสี่ตัวนะครับในงวดวันที่ยี่สิบเก้านะครับเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้นะครับผมแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ขอให้พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดมินก็แนะนำนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับแอดมินก็ฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปออกมาต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะครับทุกคอมเมนต์นะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายใต้คลิปได้นะครับผมเนาะอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องนะครับมีความโชคดีนะครับ นะครับมีความสุขทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆนะครับในงวดวันที่ยี่สิบเก้านะครับ เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับผม